อ๋อสบายเลยแหละด่านโคตรดี โอ้โหเหลือจะเชื่อ Dead by Daylight ปะโท เฮ้ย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 ไปไหนน้อง เจอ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  เจอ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 ไอ้พับเลยพับเลยพับ safe พับ safe แบบนี้พับ safe ดีพับ safe นอนพับ safe นอนพับ safe นอนไม่แจกเลือดไม่แจกเลือด อู้เบิกไหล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 อือฉีกยาวๆฉีกยาวๆฉีกยาวๆจังหวะนี้ฉีกยาวๆฉีกยาวๆฉีกยาวๆขอที่ขอหนึ่งที ดักที่หน้าปากซอยไปหนึ่ง step เอ๊ะ หาใครน้องหาใครน้องที่เข้าข้างหลังรู้จักเปล่าเข้าข้างหลังอ่ะ เฮ้ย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  มองข้าวหลามมองข้าวหลาม แงนแงน แงนแงน ไอตัวนี้ถือบ้องข้าวหลามมานี่ก่อนเลย ขึ้นเสาก่อนเลย ตัวนี้น่าเป็นเพสี่ครับ ใช่ไหม เฮ้ยมา เอ้า ว่าเจอ ไปเอ้าแล้วมันช่วยตัวข้าวหลามก่อน สงสัยน่าชอบกินหนองมนข้าวหลามหนองมนแน่นอนมันช่วยตัวข้าวหลามก่อนเฉยเลย มันต้องมาช่วยตัวนี้ก่อนสิ ไอ้เอ๋ เอาแล้วปล่อยตายเลยโอ้แรงไม่ได้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้แรงแบบนี้ไม่ได้แรง แบบนี้ไม่ได้แรงอ่ะ เอาเนี่ยครับ อืมมาและจ้ามาและจ้าเออ ถึงป่ะน่ะ แย่แล้วครับทุกคน ไม่นะ ท่าน อืม อืมเลี้ยวเลี้ยวโค้ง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 เลี้ยวเลี้ยว โค้งโค้งเลี้ยวเลี้ยวโค้ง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 เลี้ยวเลี้ยวโค้งโค้ง โอเคครับป่ะไม่ได้เอามาเอาดอก เฮ้ยโอ้โหนินจาหรือเปล่าตีไม่โดนเฉยเลย อืม อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว โอ้โห ขอโทษนะ ไป เอาอันนั้นปล่อยตายเฉยเลยโอ้โหเอาแย่แล้วอันนี้ตายแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนรู้สึกว่าอ่า งานมาทีนี้ งานมาอ้าวชักปลั๊กแม่งเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยอย่าอย่าเจอลุมนะ เออ เดี๋ยวดิ ฮึบ อืมสวยมาก สองไหมตอนนี้คิดว่าจะได้สองขีดไหมสองเถอะนะ มันนานเหลือเกินในเล่นตาละขีดอ่ะสองเถอะนะสองไป สองไปสองไป สองไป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  สองว่ะสองว่ะสองขีดเกี่ยวแล้วเว้ยทุกคนเอาละครับเขียวแล้วครับเริ่มเข้าสู่ความเป็นจริง ขึ้นทุกขณะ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 เลยนะครับผมนะณจุดจุดนี้เขียวแล้วครับผม เขียวแล้วนะเขียวแล้วนะครับแรงสิบสองแล้วนะครับ โอเคครับก็ไม่ได้สองขีดเฉยเลยว่ะทั้งที่มีคนชักปลั๊กโอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันเกมหน้าครับผมนะ เกมนี้ก็ยังชิวๆอยู่ ยังสบายสบายอยู่นะครับผมโอเคเจอกันเกมหน้า มา สักการสักการะสถานแห่งโทสะ กันนี้กับคุณซับเดือนที่สิบสามผม มึงมานี่เลยเอารูปใครมาตั้ง เอารูปใครมาตั้งเอารูปใครมาตั้งหืมหืมหืมหลอกลวงประชาชนหลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงผู้บริโภคหลอกลวงผู้บริโภค มานี่มานี่ หลอกลวงผู้บริโภคอย่างนั้นนะเหรอ มันจะเห็นผมจะเห็นอีกคนนึงนะตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นตัวเนี่ยครับอะไรวะ เออตัวนี้แหละไอเอสเนี่ย อุ้ยมีหลอกโดดว่ะเอาว่ะเริ่มมีสตรงสเต็ปอยู่ในหัวใจ มีหลอกดงหลอกโดดอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ตีไกลๆไปหนึ่งสเต็ป ผมนึกว่าจะไม่โดน เล่นวินวอลในแรงเขียวนี่จะนั่นไงกูว่าแล้วโอ้ยเล่นยากว่ะทุกคน ผมว่าแม่งเล่นไม่ผมเล่นไม่ถึงแน่เลยว่ะแรงหนึ่งเนี่ย มันจะเล่นยังไงให้ถึงวะทุกคน แขวนสองคนโดนสองเครื่องเนี่ย ขอบคุณนะครับมาร์คขอบคุณครับ ผมว่ามันยากกว่า คือจะเล่นให้แรงขึ้นที่ถ้ามันปล่อยรอดแม่งก็แรงมันขึ้นยากอะ แป้น เอารูปใครมาตั้งเอารูปใครมาตั้ง ป้าคุณห้ากิฟต์ซับด้วยครับ ไม่หรอเออเออเออใช่ทุกคน วันนี้ตอนเที่ยงคืนเนี่ย มันจะมีเอ่อ คือคือพอเข้าเที่ยงคืนปุ๊บมามันจะมีกิจกรรมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมรอจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกกิจกรรมให้ทุกคนผมลืมเลย ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ก็อยากได้อยู่นะ เออ วันนี้เหมือนจะมีสปินนะครับตะกี้แต่ที่ผมเห็นตอนเขาลงมาจากเสาน่ะสปินปะ จาสดูเรียน แม่เทพ เอาจาดูเรียน why why อันนั้นแน่ บาสขอบคุณ tier สามเดือนที่หกด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ วิวิแหลกแหลก มันจูอันนี้มันจูอันนี้มันจูอันนี้มันจูจูจูอันนี้มันจูอันนี้มันจูจูจู อันนี้มันจูอันนี้มันจู อันนี้มันไปอันนี้มันไปตัวนี้มันไปตัวนี้มันช้ำตัวนี้มันช้ำ ครับหน่อยขอบคุณบ้าสขอบคุณครับ tier สามด้วยนะครับขอบคุณครับ แต่จริงๆจะต่อคือเที่ยงคืนนี้มันจะเริ่มกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะทุกคน ถ้าเกิดไม่เป็นการรบกวน ก็จะชวนเธอมารักกันไม่ใช่ นะครับผม เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเดี๋ยวรอจบเกมนี้แป๊บนึง โอ้ใจเย็นๆคืนนั้นก็จะเสร็จ โอ้ตอนนี้ไม่น่าได้สองขีดว่ะเขาปั่นเร็วเกินครับน่าจะไม่แบบไม่ได้แรงไอ้ตรงที่มันแบบว่าป่วนเครื่องอ่ะ หืมวินาทีสุดท้ายของชีวิต จ้าขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับผมขอบคุณครับ พยักหน้า อ๋อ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  ตาย ฮิวเสร็จเดี๋ยวนะ ออกมาทางข้างหลังนี้นะครับถ้าฮิวเสร็จ ว่ามีโอกาสที่ย้อนกลับไปบ้านฟ้าว่ะ ไม่ใช่กล่องไม่ได้เปิดครับแสดงว่าเขาน่าจะมีตัวเองคิวตัวเองหรือไม่ก็กระเป๋าพยาบาลนี่แหละ จำไม่ได้ว่าเขามีหรือเปล่า คนนั้นก็มีครับ เคสอะ เกมตึงซะงั้น นกบินนกบิน หลุม นกบินแอนหลุม ไฮเคท โอเค ปึ๊บ สวยสวยสวยๆไปช็อตนี้สวยสวย สวยๆไป ขอสี่ขีดเถอะมันมีช็อตมันมีคนชักปลั๊กตัวหนึ่งอ่ะไอ้ไม่ใช่สี่ขีดดิขอสองขีดเถอะ ปึ๊บ สองขีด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  สองขีดนะครับสองขีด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  กว่าจะเล่นจบเกมหนึ่งเหนื่อยเหมือนกันนะ no perk no add on นะครับ สองขีดไปสองขีดไปสองขีดไป เดียวว่ะทุกคนเขาปั่นเร็วเกินเราไม่ได้แต้มอะไรอ่ะ บานบาน อาแรงก้า เราขาดสองอันนี้ไปครับแล้วแขวนน้อยแขวนทุยทุยเคสแขวนครั้งเดียวครับแล้วก็ไอคนนั้นก็แขวนครั้งเดียวเหมือนกัน ต้องแขวนหลายทีอ่ะมันถึงจะได้อันเนี้ยอืมโอเคครับไม่เป็นไรครับ โอ้สิบสองต้องห้าขีดเลยอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามันยากเย็นแสนเข็ญถึงเพียงนี้ <laughs> โอ้โหโอเคครับจะเดี๋ยวต่อเกมต่อไป โอเค